นี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่มีประโยชน์นะคะ นี่ต้นอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราจะให้นักวิชาเกินของเราเป็นผู้บรรยายให้ฟังนะคะ ว่ามันมีประโยชน์อย่างไรค่ะ ไปพบกับท่านกันเลยจ้า
สวัสดีครับมื้อนี้สิมาแนะนำต้นไม้มหัศจรรย์ครับเนี่ย
ต้นอะไรคะ
เขาเอิ้นว่าต้นยางนาครับยางนาเนี่ยต้นยางนานะครับ
โอ้ อย่างหน้าฟ้า
อ่ายางนา
ดมหัศจรรย์อีกแล้ว
เขา อ่ามหัศจรรย์ต้นนี้เนี่ยเขาเอิ้นว่าทองคำเขียว
ว้า
ทองคำเขียว
ว
มูลค่าของมันเนี่ย มือนึงเนี่ย มันสิให้มูลค่าขึ้นมามือละห้าบาทพี่น้อง
ปาดปานนั้นติ
มือละห้าบาท
โอ้
อ่ะมาเบิ่งประโยชน์ของมันบัดเนี่ย
บ่รู้เด้นี่
ต้นนี้เขาเอิ้นนอกจากว่าเป็นทองคำเขียวแล้วมันเป็นหยัง
ไหนดูซิมันใหญ่ขนาดไหนล่ะ
อ่าตอนนี้ อันนี้ได้สองปีกว่า
โอ
สองปีกว่าว่าท่านใหญ่หลาย
้ ค่ะ
มันเป็นน้ำมันเขาเรียกว่าบ่อน้ำมันบนดินพี่น้องบ่อน้ำมันบนดิน
โอ้
เพราะว่าหลังจากที่มันใหญ่แล้วเขาสามารถเจาะ เจาะเอาน้ำมันได้เลยนะครับ
ปาด
ใส่รถได้รถดีพวกดีเซลนี่ฮะแท่นดีเซล
อืม
รถคูโบต้ารถไถหน้ารถอย่างนี้ใส่ได้เลย เขาเอิ้นว่าน้ำมันบนดิน
โอ
น้ำมั้นบนดิน แต่ตัวสำคัญคือตัวเนี้ยนอกจากมันผลิตออกซิเจนให้เฮาแล้วนี่นะ มันสามารถที่เฮ็ดอาหารให้เฮาได้พร้อม เพราะว่าใบมันเนี่ยหลังจากที่มันหล่นลงไปหล่นหลายๆเนี่ยต่อไปเฮาเอาเห็ดมาใส่
โอ
พวกเห็ดละโงกเห็ดเพาะเห็ดหยังมันสิเกิด
้
เป็นเห็ดป่านะครับเห็ดโคกเห็ดป่ามันสิเกิดได้ดี
สิได้กินเห็ดต่อบัดนี้
แล้วก็ใบมันพวกเนี่ยสามารถเอาสกัดไปเฮ็ด
ไหนใบมัน
เครื่องสำอางได้นะครับ
อ๋อ
เป็นท่าผิวเป็นโลชั่นได้ แล้วก็เฮ็ดเป็นส้บู่ก็ได้พ
โอ สี่บู่ยางนาน่ะเนาะเคยเห็นอยู่เนาะ
น้อง อ่าสบู่ยางนา เพราะฉะนั้นประโยชน์หลาย
โอ
นะครับต้นไม้ตัวเนี่ยเขาเอิ้นยางนาเพราะฉะนั้นถ้ามีที่ไฮที่หน้านะครับเฮ็ดคันนาใหญ่ๆประมาณจะสี่เมตรปลูกยางนาไว้สองแถวเลย
้ อืม
นะนอกจากที่เป็นทองคำเขียวแล้ว ยังเป็นบ่อน้ำมันบนดิน
โอ
แล้วก็เป็นแหล่งอาหารของเฮาในอนาคตคือมันสิเป็นที่ผลิตเห็ดให้เฮาอย่างดีนะครับ
้ อ้าว คือดีแท้
คุณสมบัติมันมหาศาล เพราะฉะนั้น
อืม
นี่คือต้นไม้ของพ่อนะครับ ต้นไม้ของพ่อก็คือต้นยางนา เพราะฉะนั้นเชิญชวนพี่น้องทุกคนพากันมาปลูกยางนาครับนะครับ
ค่ะ
เอา มื้อนี้ให้ความรู้ซ้ำนี่นักวิชาเกินสิไปก่อน
ขอบ ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ หาตัวยากยากอย่างวิชาเกินนี่สั่วสิได้มาค่ะ
โอ้ยลำบากลำบากพี่น้องเอ้ยอืม
ขอบคุณหลาย
ได้
ๆ ที่มาให้ความรู้ค่ะ ขอบคุณมากเลยจ้า